The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ผมเป็นชาวอิตาเลียน และก็เป็นคาทอลิก ที่กำลังเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำสอนในพระพุทธศาสนา ผมได้มีโอกาสเข้ามาเป็นอาจารย์สอนการทำแอนิเมชันที่วัด จากการเชิญของภรรยา ผมมีความชำนาญด้านแอนิเมชัน ที่สามารถกำกับหุ่นให้เป็นไปตามโลกจินตนาการของผมได้ แต่ในชีวิตจริงของผมสิ ต่างจากโลกจินตนาการโดยสิ้นเชิง ผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะกำกับชีวิตตัวเองได้เหมือนหุ่นใน แอนิเมชันเลยครับ คุณพ่อของผมร่วมหุ้นกับเพื่อน เปิดบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายรถบัส รถบรรทุกยี่ห้อ Mercedes-Benz ธุรกิจได้เติบโตและมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาไม่นาน ทำให้บริษัทของคุณพ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ และลูกค้าส่วนใหญ่ของพ่อก็คือนักการเมือง และบุคคลที่มีชื่อเสียงในสโมสรฟุตบอลแห่งประเทศอิตาลี การเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนี่เอง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เลวร้ายที่สุดกับครอบครัวของผม คือ อยู่ๆบริษัทของพ่อก็ถูกฟ้องล้มละลาย เนื่องจากมีนักการเมืองคอร์รัปชันมาเกี่ยวพันกับบริษัทของพ่อ การล้มละลายในครั้งนี้ แปรสภาพทางครอบครัวผมให้กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวอย่างฉับพลัน เหตุการณ์ใน ครั้งนี้สะเทือนใจพ่อมาก นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา พ่อก็เลยหาทางออกด้วยการ ดื่มเหล้าจนกระทั่ง ทุกอย่างในชีวิตของพ่อแย่ลงไปเรื่อยๆจากพ่อที่เป็นคนอารมณ์ดี smart กลายเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงเกลี้ยกล่อม พ่อทะเลาะ กับแม่ในเกือบทุกวันเลย จนทำให้แม่เนี่ยเสียใจมาก แม่ได้พยายามฆ่าตัวตายถึง2 ครั้ง โดยการกรอกยานอนหลับจำนวนมาก เข้าปาก แล้วก็ซดเหล้าตาม หวังจะให้ตายเพื่อหนีความทุกข์นี่มันจะพอไม่มีความรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนี่ จะดับทุกข์ด้วยวิธีการอย่างนี้แหละ ยังดีที่ว่าผมน่ะช่วยท่านไว้ได้ทัน แต่นับจากวันที่แม่ได้หันมาดำเนินชีวิตเลียนแบบพ่อบ้าง คือพ่อเมาก่อนแม่เอามั่ง เลียนแบบโดยการมีเหล้าเป็นที่พึ่ง แม่ดื่มจัด เพื่อให้หมดสติ เพื่อจะได้ลืมทุกสิ่ง และแม่ก็ทำได้ผลจริงๆเนี่ย ผมนำมาพบแม่ในสภาพที่แม่ นอนกองหมดสติอยู่ในห้องครัว นับจากนั้น แม่ไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาดื่มอีกต่อไปได้เลย เพราะท่านสิ้นใจไปเสียแล้ว นับจากวันนั้นผมกับพ่อก็ได้ตัดสินใจย้ายไปให้พ้นบรรยากาศอันซึมเศร้า แม่ตายแต่พ่อยังอยู่ สองคนพ่อลูกย้ายออกไปเลย ผมก็ได้เริ่มงานเป็นช่างภาพถ่ายแฟชั่นที่มิลาน อิตาลี แต่ผมก็ไม่อาจจัดการกับความเศร้าของตัวเองได้ จึงพยายามหาทางออก ในการดื่มเหล้าและใช้ยากล่อมประสาทควบคู่ไปด้วย เพราะมันทำให้ผมไม่เศร้าคือลืมกลบทุกข์ ลืมไปชั่วคราว ไม่เครียด และฤทธิ์ยายังทำให้ผมรู้สึกมึนๆเบลอๆ คือเบลอๆไปมันจะได้ ลืมเรื่องราวที่ผ่านมา ผมรู้ว่าการทำอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาอันชาญฉลาดเลย แต่ผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไร การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักประกอบกับเหตุการณ์อันเลวร้ายหลายอย่าง ผ่านเข้ามาในชีวิต ทำให้ผมอยากจะลืมความทุกข์ จริงๆก็อยากจะพ้นทุกข์แต่มันไม่รู้วิธีการ จึงคิดวางแผนกับพ่อว่า เราจะเดินทางท่องเที่ยวไปยังประเทศต่างๆไปเรื่อยๆผมได้ท่องเที่ยวมาจนกระทั่งถึงเมืองไทย เพราะเราได้มาอยู่เกาะแห่งหนึ่งทางภาคใต้ นี่ปักใต้บ้านเราเนี่ย ชีวิตของเราถูกล้อมรอบไปด้วยผืนน้ำอันกว้างใหญ่ มีท้องฟ้าที่มองขึ้นไปแล้วมีความสุข จึงตัดสินใจพักอยู่ที่นี่ ในฐานะนักท่องเที่ยว แต่ปรากฏว่าการพักชั่วคราวกลายเป็นการพักชั่วคราวระยะยาว เพราะที่เกาะแห่งนี้มีความน่าสนใจมากกว่าน้ำกับฟ้า ลองสันนิษฐานได้ว่าอะไรที่น่าสนใจมากกว่าน้ำและฟ้า ถูกต้องจ้า สาวไทย ที่สวยที่สุดในโลก แล้วก็เป็นแม่ศรีเรือน นี่ เพราะที่นี่มีเธอ เธอผู้ที่จะเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว และทำให้ผมมีความสุขขึ้น และที่สุดผมกับเธอก็ตัดสินใจเป็นคู่ชีวิตกัน ผมยังเริ่มคิดจะทำให้สภาพครอบครัวของเราดีขึ้นอีก ผมได้ขอร้องให้พ่อเลิกเหล้า โดยมีข้อแลกเปลี่ยนระหว่างผมกับพ่อว่า ถ้าพ่อเลิกเหล้า ผมก็จะเลิกขับมอเตอร์ไซค์วิบาก ที่ขับแล้วอาจจะถึงกับเสียชีวิตได้ เพราะเวลาขับต้องขับอย่างผาดโผนยกล้อไปบนหนทางอันขรุขระ ซึ่งในที่สุดเราสองพ่อลูกก็ยอมเลิกในสิ่งที่ไม่ดีของกันและกัน เพราะความรัก คือผมรักพ่อและพ่อก็รักผม นี่พลังแห่งความรักนะ นับตั้งแต่นั้นมาเหมือนผมได้พ่อคนเดิมที่ดีที่สุดกลับคืนมา พ่อไม่เมา พ่อ smart และเป็นสุภาพบุรุษผู้มีอายุที่น่าเคารพรัก เหมือนในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กๆตอนนี้ครอบครัวเราก็มีความสุขกันมาก จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนวันฝันร้ายก็ได้มาเยือนผมอีกครั้ง พ่อล้มป่วย หมอว่าพ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อยู่ได้ไม่เกิน6 เดือนแต่โชคร้ายพ่ออยู่ได้ไม่ถึง6 เดือน เพราะเพียง2 เดือนพ่อก็ต้องจากไปโดยสภาพทรมานเป็นที่สุด ผมสูญเสียพ่อครั้งนี้เหมือนผมสูญเสียสิ้นทุกสิ่ง เพราะเหมือนผมไม่เหลือใคร ในโลกแล้วจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร เนื่องจากผมแทบจะไม่มีญาติพี่น้อง มีเพียงลูกพี่ลูกน้องห่างๆ1 คนอยู่ที่เยอรมัน แต่ก็ไม่ได้เจอกันเลย ผมรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนอยู่คนเดียวในโลก ไม่มีพ่อผมยังตัดสินใจบอกกับภรรยาผมว่า ผมไม่มีพ่อแล้วผมจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะ แต่ศรีภรรยาผม ก็ ห้ามไว้ แล้วก็ พยายามเล่าเรื่อง case study เล่าเรื่อง case study <laughs> ให้ผมฟังทีที เธอบอกผมว่า ถ้าคุณฆ่าตัวตาย คุณจะต้องไปฆ่าตัวตายซ้ำๆอีกนับชาติไม่ถ้วน ด้วย คำแนะนำนี้แหละ ผมจึง ตัดสินใจ ไม่ฆ่าตัวตายครับ เพราะนั้นมีเมียดีเหมือนมี
ภรรยาดี
ถูกต้อง ผมอยู่กับอดีตตลอดเวลาเลยไม่ยอมอยู่กับปัจจุบัน ตั้งแต่ผมสูญเสียทุกอย่างในชีวิตทั้งบุคคลอันเป็นที่รักครอบครัวทรัพย์สินการงานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำให้ทุกวันนี้ ผมไม่มีความหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับผมได้อีกครับ หลวงพ่อครับ ทำไมชีวิตผมถึงได้โชคร้ายขนาดนี้ ผมถามเลยนะครับ ถามเลย ทำไมครอบครัวผมพ่อแม่และผม ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายมีสภาพล้มละลาย อย่างยาวนานดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด เพราะทำกรรมร่วมกันมาหรือไม่ และเหตุใดขณะที่พ่อล้มละลายแต่หุ้นส่วนกลับยังคงร่ำรวยมหาศาลจนถึงปัจจุบัน เรื่องนี้มีเหตุทั้งสิ้น พ่อตายแล้วไปไหน หลังจากพ่อตาย ภรรยาผมฝันเห็นพ่อในสภาพทุกข์ทรมานน่าสงสารมาก จึงสร้างองค์พระจารึกชื่อให้พ่อ แล้วเธอก็ฝันเห็นท่านในสภาพที่แข็งแรงสดใส และก็ไม่ฝันอีกเลย ที่เธอฝันเป็นเรื่องจริงไหมครับ พ่อได้รับบุญนี้จริงหรือไม่ ท่านอยากจะบอกอะไรผมไหมครับ ผมอยากบอกท่านว่าผมคิดถึงท่านมาก อยากเจอท่าน และอยากให้ท่านมีความสุขครับ บุพกรรมใดทำให้แม่ต้องคิดฆ่าตัวตาย แม่ตายแล้วไปไหน มีข้อความฝากถึงผมบ้างไหมครับ ผมเคยเชื่อว่าถ้าผมฆ่าตัวตายจะหมดทุกข์ แล้วก็จะไม่ได้ไปอยู่กับพ่อแม่ที่รออยู่อีกโลกหนึ่ง นี่ก็มีความคิดพ่อแม่จะอยู่รออีกโลกหนึ่งแต่ภรรยาบอกว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ แทนที่จะไปอยู่กับพ่อแม่งั้นน่ะ คุณจะต้องไปนรกแทน แล้วก็จะต้องไปฆ่าตัวตายซ้ำๆกันอีกในนรก ไม่ได้เจอกับพ่อกับแม่หรอก เธอจำมาจาก DMC หลวงพ่อครับที่เธอพูดเป็นความจริงไหมครับ ถามครูไม่ใหญ่แล้ว เนื่องจากผมเป็นคาทอลิกยังไม่ค่อยจะเข้าใจในเรื่องบุญมากนัก เวลาพยายามมาชวนผมทำบุญทอดกฐินสร้างพระ ผมก็ทำไปเล็กน้อยด้วยความเข้าใจในระดับหนึ่งผมจะได้บุญไหมครับ ได้สิจ๊ะแต่ก็ได้เท่ากับตามลำดับระดับหนึ่งของความเข้าใจ แต่ผมจะมาบวชที่วัดพระธรรมกายช่วงเข้าพรรษาปีหน้า พ่อกับแม่จะได้รับบุญนี้ไหมครับ บุญที่ผมตั้งใจจะบวชจะช่วยท่านได้อย่างไรบ้าง ช่วยได้จ้า ช่วยไปตัดรอนวิบากกรรม และการที่ผมมาเป็นอาจารย์สอนแอนิเมชันให้กับที่วัดผมจะได้บุญอย่างไร และพ่อแม่จะได้บุญกับผมหรือไม่ครับ บุพกรรมใดที่ทำให้สมบัติใดก็ตามที่เป็นชื่อผม ต้องมีเชื้อวิบัติ สมบัติตกประโยชน์คนอื่นเสมอ ปัจจุบันนี้สมบัติผมจึงมีเหตุให้ตั้งใส่เป็นชื่อของภรรยาทั้งหมดครับ ก็ดีแล้วนะลูก ภรรยาสร้างพระจารึกชื่อผมหลายองค์พร้อมกับชวนผมให้มาหล่อพระเมื่อวันที่22 เมษายน บุญนี้จะช่วยตัดรอนวิบากกรรมของผมให้เบาบางลงได้บ้างไหมครับ เข้าใจถามดีจัง ภรรยาของผมเธอมักจะฝันเห็นส้วม สกปรก สิ่งปฏิกูลน่าขยะแขยง แต่เธอไม่ใช่นานๆฝันที เธอฝันติดต่อ เกือบทุกวันมาหลายปี บางทีก็เว้นไปแล้วกลับมาฝันอีก จนเธอกลัวห้องน้ำสกปรกไปเลย เป็นเพราะวิบากกรรมใด จะแก้ไขอย่างไรดีครับ ผมกับภรรยาเคยสร้างบุญหรือกรรมร่วมกันมาอย่างไร ทำไมเราจึงรู้สึกผูกพันกันมาก เราตกลงว่าจะไม่มีบุตร เนื่องจากผมกลัวว่า ลูกที่เกิดมาจะติดเชื้อวิบัติมาแบบผม ผมคิดถูกไหมครับ กรณีนี้ผมกับเธออยู่กันมาแบบพี่น้องมา10 กว่าปีแล้วครับ อยู่ต่อไปลูก ครูไม่ใหญ่เชียร์ เป็นพี่เป็นน้องกันนะ พ่อและแม่ของผมเคยมีบุญกับหมู่คณะบ้างไหมครับ ผมและภรรยาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำไมเพียงครั้งแรกแต่ผมเห็นหลวงพ่อใน DMC ความรู้สึกเคารพศรัทธาเกิดขึ้นในใจผมทันทีอุ้ยหวาน จนผมยังแปลกใจตัวเอง อย่างนี้นี่ ต้องรีบตอบด่วนจีเลยนี่ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ฟังเป็นนิยายกันนะจ๊ะ ครอบครัวลูกพ่อแม่ตัวลูก มีสภาพล้มละลายในปัจจุบันเพราะ กรรมในอดีตชาติหนึ่ง พ่อกับแม่เนี่ยก็เป็นสามีภรรยากัน แล้วก็เป็นนักธุรกิจใหญ่ แต่สร้างเวรไว้เยอะ เช่น เคยไปโกงเขาเอาไว้นะแล้วก็มีเวรปาณาติบาต คือ จ้างนักเลงไปเก็บคู่แข่งที่ขวางผลประโยชน์ในทางการค้า โดยมีแม่เป็นที่ปรึกษารู้เห็นเป็นใจด้วย กับการกระทำต่างๆในทุกวิถีทาง ที่จะได้ผลประโยชน์ทางการค้า แต่ก็ยังดีที่มีบุญช่วยเหลือคนยากจน และทำบุญสาธารณประโยชน์หลายอย่าง แต่การทำนั้นน่ะทำสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือคนยากจนนั้น ไม่ได้หวังที่จะเป็นบุญอะไรหรอกต้องการสร้างภาพพจน์ของตัวให้ดีขึ้น และทำบุญด้วย คือเป็นบุญปนธุรกิจนั่นแหละ เหมือนแจกเสื้อแจกผ้าแล้วมีโลโก้อะไรเนี่ย อะไรอย่างนี้ไง ดังนั้นด้วยบุญปนธุรกิจดังกล่าว จึงทำให้ชีวิตในช่วงแรกประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน แต่ คือบุญทำให้ประสบความสำเร็จแต่บาปมหึมาที่ทำไว้ดังกล่าวนั่นแหละ บาปที่ไปเก็บคู่แข่งไปโกงเข้าแรงต่าง ก็เลยทำให้ ชีวิต ล้มเหลว ล้มละลาย ดังที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นนั่นแหละ ต้องฟ้องร้องเรื่องธุรกิจการงาน มีสภาพล้มละลายจนหมดกำลังใจเลย หมดกำลังใจกันเลยทั้งบ้านเลย ที่หุ้นส่วนยังคงร่ำรวยมหาศาลในปัจจุบัน เพราะบุญที่ก็ทำสาธารณกุศลต่างๆเนี่ย มาจากในอดีตยังส่งผลอยู่ ถ้ายังบุญยังส่งผลอยู่ก็ยังรองรับทรัพย์ได้ แม้ปัจจุบันจะสร้างบาปกรรมไว้มากมายแต่บาปยังไม่ส่งผล พ่อตายแล้ว อย่าเศร้านะลูกนะต้องว่าเรื่องราวความเป็นจริงชีวิต ไปมหานรกขุมห้าน่ะ ด้วยกรรมดื่มสุราเป็นอาจิน เมื่อดื่มสุราดื่มน้ำเมาเนี่ยเป็นอาจิน จนทำให้ใจเศร้าหมองคตินิมิตมืด ก็ ต้องถูกดึงดูดไปมหานรกขุมห้า กำลังถูกนายนิริบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก ไม่สามารถจะมาเข้าฝันใครได้ และยังไม่อาจจะรับบุญที่อุทิศไปให้ได้ แต่ว่าให้ทำบุญต่อไปเถิด บุญจะไปคอยท่านอยู่ที่ยมโลกจ้ะ พอท่านพ้นจากมหานรกขุมห้า ผ่านอุสธนรกไปยมโลกก็จะไปได้รับตรงนั้นแหละ จะช่วยท่านน่ะมันมีวิธีอยู่นะลูกนะ ลูกก็ต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวแบบคุณยายอาจารย์น่ะ แล้ว มาศึกษาวิชาธรรมกายไปช่วยท่านโดยวิธีพิเศษมันจะมีวิธีพิเศษ สำหรับผู้ที่เข้าถึงพระธรรมกายและศึกษาวิชาธรรมกาย แม่คิดฆ่าตัวตายและอายุสั้นเพราะ กรรมที่เคยอนุโมทนาบาปกับพ่อในชาติที่พ่อเป็นนักธุรกิจดังกล่าว โดยรู้เห็นเป็นใจที่พ่อไปจ้างนักเลง ฆ่าผู้ที่ขัดขวางผลประโยชน์ ตามมาส่งผลจ้ะ กรรมในชาตินั้นแหละ ตามมาส่งผล รู้เห็นเป็นใจ ที่พ่อไปฆ่าจ้างนักเลงไปฆ่าผู้ที่ขัดขวางผลประโยชน์ ตายแล้วก็ ไปอยู่มหานรกขุมมากใกล้ๆกับพ่อ โดยกรรมดื่มสุราเป็นอาจิน นี่วิบากกรรมมันอย่างนี้นะลูกนะมันเป็นสากลน่ะ มันจะไม่มีเห็นอกเห็นใจเลย จะไม่มีอุทธรณ์ฎีกาอะไรเลยพอถึงเวลามันก็ต้องไปอย่างนี้ กำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมากเช่นเดียวกันจ้ะ ไม่มีข้อความใดฝากมาถึงลูกก็ต้องปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้เพียงอย่างเดียวอย่างเดียวนะลูกนะ ประการเดียวเท่านั้นแหละ แล้วมาศึกษาวิชาธรรมกายจึงจะไปช่วยท่านได้โดยวิธีพิเศษจ้ะ ตามที่ภรรยาบอกลูกว่าถ้าลูกฆ่าตัวตายแล้วลูกก็จะต้องไป อบายเนี่ยแทนการได้ไปอยู่กับพ่อแม่ดังที่ลูกเข้าใจนั้น เป็นเรื่องจริงจ้ะ เพราะฉะนั้นให้เลิกคิดฆ่าตัวตายได้เลย อย่านะลูกนะ ไม่ต้องฆ่าหรอกถึงเวลามันตายเองแล้วเวลาใกล้ตายลูกจะกลัวด้วยซ้ำไปมันยังไม่อยากตาย เลิกซะฆ่าตัวตายแล้วหันมาปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ จึงจะพ้นทุกข์ช่วยตัวเองและพ่อแม่ได้ด้วยจ้ะ แม้ลูกจะเป็นคาทอลิก แต่ได้ทำบุญบ้างตามที่ลูกเข้าใจ และตามที่ภรรยาชักชวนให้ทำนั้น ลูกก็จะได้บุญตามกำลังแห่งความเข้าใจและ สิ่งที่ลูกได้ทำไปจ้ะ ถ้าลูกบวชพระธรรมทายาทตามที่ลูกตั้งใจไว้ในพรรษาหน้านั้น บุญก็จะช่วยลูกได้และช่วยพ่อแม่ได้ โดยบุญจะไปคอยพ่อแม่อยู่ในยมโลก เมื่อพ่อแม่พ้นวิบากกรรมแล้วจึงจะมารับได้ ยกเว้นลูกบวชและปฏิบัติธรรมจนกระทั่งถึงวิชาธรรมกายจึงจะไปช่วยท่านได้โดยวิธีพิเศษจ้า เอาแค่ว่าได้เข้าถึงพระธรรมกายให้ใสๆเนี่ย มันก็จะหนักเป็นเบาคืออายุในมหานรกจะสั้นลง จนกระทั่งพ้นมาอยู่ใน ยมโลกแล้วมารับบุญตรงนั้นได้การที่ลูกมาช่วยสอนแอนิเมชันกับทางวัดนั้น ก็คือการ ให้หรือการทำทานด้วยความรู้เขาเรียกว่าวิทยาทาน หากใครเอาความรู้นั้นไปสั่งสอนชาวโลก คือใครได้ศึกษาความรู้ผ่านแอนิเมชันที่ลูกมีส่วนนั้น แล้วเขานำความรู้นี้ไปแนะนำชาวโลกต่อ ให้ชาวโลกได้รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ จะทำให้เขาได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ก็จะทำให้ลูกมีอานิสงส์ที่จะรอบรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม คือแทงตลอดทั้งทางโลกทางธรรม อีกทั้งจะทำให้มีพรรคพวกหมู่ญาติเพื่อนฝูงที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์เก่งและดีมากมายทีเดียวจ้ะ ถ้ามีพรรคมีพวกความสะดวกมันก็มีทำอะไรก็สะดวกสร้างบารมีก็สะดวกทำธุรกิจการงานอะไรมันก็สะดวกไม่มีแรงกดดันไม่มีปัญหาอะไรต่างๆจ้ะ เหตุที่ลูกมีสมบัติแล้วเป็นชื่อของลูกไม่ได้ ต้องใส่ชื่อคนอื่นเช่นชื่อภรรยาของลูกเป็นต้นเพราะ กรรมอนุโมทนาบาปในอดีตตามมาส่งผล คือ ในชาติที่พ่อกับแม่เป็นนักธุรกิจในชาตินั้นดังกล่าวนั่นแหละ ตัวลูกเองก็ได้ไปเกิดเป็นลูกของท่านจ้ะ ได้รับรู้และยินดีในการที่พ่อกับแม่ได้ทำทุกวิถีทาง ที่จะให้ได้ผลประโยชน์มาโดยมิชอบ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้นแหละจ้ะ บาปนี้มันก็มาส่งผล สมบัติเป็นชื่อลูกไม่ได้จ้ะเดี๋ยวก็ตามติดตามติดมา ต้องใส่ชื่อคนอื่น ภรรยาได้สร้างพระโดยจารึกชื่อของตัวลูกไว้ที่ฐานของพระธรรมกายจำตัว อีกทั้งได้ชวนลูกมาร่วมหล่อพระด้วยนั้น บุญนี้ก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าวให้หนักเป็นเบาเช่น จะช่วยทำให้ลูกมีอายุขัยยืนยาวขึ้น มีผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งมีความสุข มีกำลัง มีความสำเร็จในชีวิตมีความ ฉลาดอะไรต่างๆอายุวรรณสุขภละปฏิภาณนั่นแหละจ้ะ จะเป็นของลูก พยางลูกมักฝันเกือบทุกวันเป็นเวลาหลายปีว่า เห็นสิ่งสกปรกและสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น จะทำให้เธอกลัวห้องที่สกปรก ห้องน้ำสกปรกเพราะ เขามีความกังวลลึกๆในเรื่องราวสมบัติของลูก ที่นำมาใส่ชื่อของตัวเขาอะ เขาก็ยังแม้เป็นชื่อเขาแต่เขาก็ยัง กังวลลึกๆอยู่นะ ว่าจะปกป้องผองภัย ทรัพย์นี้ได้อย่างไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกังวลเนี่ย มันจึงทำให้เวลาหลับแล้วฝันเป็นในเรื่องราวดังกล่าว กับอีกทั้งบางครั้ง ภรรยาของลูกเนี่ย ก็รู้สึกว่าตนเองตกอยู่ในสภาพ ต้องมารองรับอารมณ์ของตัวลูกนะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะรับได้แต่บางครั้งเขาเหนื่อยสิ เหนื่อยและตึงเครียดมาเนี่ย เขาก็โอ้ไม่รู้จะทำอย่างไรเนี่ย แต่ก็ เก็บมาไปฝัน กับอีกประการหนึ่งเธอเป็นคนรักความสะอาด หลายๆอย่างมารวมกันจึงทำให้ฝันดังกล่าวจ้า หลายๆอย่างมารวมกัน ก็เป็นความรู้สึกนึกคิด แล้วไปฉายเห็นตอนหลับไปแล้ว ลูกกับภรรยารักและผูกพันกันมากเพราะในอดีต ภรรยาเคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูก และก็เคยสร้างบุญร่วมกันมา ส่วนความคิดที่ไม่อยากจะมีลูกในชาตินี้เนี่ยไม่อยากมีบุตรร่วมกันเนี่ย และอยู่ร่วมกันมาแบบพี่น้องถึง10 ปีนั้นก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตของลูกจ้ะ เพราะว่าชีวิตของลูกอยู่ในสภาพอย่างนั้นเนี่ยอย่าไปมีบุตรเลย อยู่กับแบบพี่น้องนี่ดีแล้วแหละ เป็น คู่บุญคู่บารมีสร้างบารมีกันไป พ่อแม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้างแต่นานแล้ว ส่วนตัวลูกและภรรยาก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง โดยบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกัน แต่ภรรยาจะเจอหมู่คณะและมีสายบุญมากกว่าตัวลูกจ้า ทุกชาติที่ลูกเจอหมู่คณะนั้น ก็จะ ได้ที่มาเจอหมู่คณะได้ก็เพราะภรรยาของลูก เป็นกัลยาณมิตรให้ อย่างเหนื่อยยาก เหนื่อยกับลูกมาทุกชาติเลยที่เจอกันนั่นแหละ แต่ด้วยรักและห่วงใยก็โอเคแหละ โดยบนนี้เมื่อลูกมาเจอหลวงพ่อจึงปิ๊งกัน พอเจอเลยปิ๊งเกิดศรัทธาเริ่มใสเพราะเราเคยสร้างบุญร่วมกันมาจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันอีกก็ให้ตั้งใจสร้างบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลัง และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.